ปลาแซลมอน ใช่ไหม duck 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 ป้าพี่น้องกำลังเห็นรถรถใหญ่ <laughs> ส่วนมากเห็นแต่รถตู้พี่น้องเลยโอ้ย น้องจ้า กว้างกว้างเลยพี่น้องเบิ่ง อยากให้เห็นน้ำจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้อีกเมืองหนึ่งของสวีเดนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้ยี่สิบสามองศาเด้อจ้ะพี่น้อง เมืองด้านหลังติมจะเป็นท่าเรือเด้อจ้ะ ดอกอันพันสิงโตงามงาม แล้วติมจะกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยค่ะ ธงสวีเดน กับนอร์เวย์จ้ะพี่น้องเพิ่นตรงนี้จะอ่าใกล้จะถึงเขต ใกล้จะเข้าเขตอ่านอร์เวย์เลยจ้ะพี่น้อง ติมเห็นเนาะติมกา อัดคลิปมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ พี่น้อง นี่ดอกฟันสิงโตงามงามพี่น้อง พี่น้อง ดอกฟันสิงโตยังงามเลยพี่น้องเลย แต่ติมมานอร์เวย์ไอ้มานอร์เวย์มามาสวีเดนพี่น้องติม อ่าตามที่ติมไปเนาะติมเห็นผักกูดอยู่หมองเดียวพี่น้องจ้ะ หรือว่าอยู่ที่เดียวในเบื้องฟัน พี่น้อง อันนี้เป็น เป็นน้ำจืดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจืดส่วนมากจะเป็นแต่น้ำจืดพี่น้องเป็นแม่น้ำที่ใหญ่และกว้างมากพี่น้องเลย อ่าที่ติมไปเห็นนี่คืออยู่ประมาณอยู่สอง สองหมองหรือว่าสองทีนะจ๊ะ เป็นน้ำทะเล จนติมบางเทื่อกับซับสนเลยจ้ะถามพ่อใหญ่ ว่าเป็นน้ำอีหยังสินะจ๊ะ พี่น้อง บรรยากาศ ต้นไม้ อันนี้เป็นเป็นผักอย่างโมโหพี่น้อง อ๋อคือผักกาดสนิมได้พี่น้อง เหมือนผักกาดสนิมเลยพี่น้องจ๋า แต่กับบ่กล้าเก็บดอกเด้อเพิ่นเป็นหม่องจอดรถพี่น้องจ๋า อุ้ยยังงามเลยเดี๋ยวติมขอ ขอขามไปเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ขามไปเบิ่งไกลๆนะพี่น้องเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยพี่น้อง แม่นบ่ล่ะหึ สมงามแท้ อันติมเห็นอัน อ่าขอเอ้ยช่องเนาะจ้ะเนาะ อ่า เค อาร์ Lifestyle นะพี่น้องที่เพิ่นอยู่สวีเดนเนาะ ขอเอ้ยเอ้ยซื้อเด้อจ้ะแม่นอยู่บ่จ้ะ ใช่ไหมเอ่ย นี่พี่น้อง แต่ก็คือสิกินไหนอีดอกเนาะพี่น้องเนาะมันมีหอยทากกิน แต่ติ๋มกับบ่เก็บดอกเด้อจ้ะเพราะว่า อ่าที่บ่ค่อยโอเคบันไดพี่น้อง <laughs> ดอกไม้อันนี้ส่วนมากจะหลายหลายเลยจ้ะ เพิ่นจะปลูกไว้ตามบ้านหรือว่าตามข้างคอนโดนี่แหละพี่น้อง ค่ะ ติ๋มผ้ายางลงมาหมองนี้จ้ะพี่น้อง นะคะพี่น้อง มันจะมีน้องหมามาเยี่ยวมาฉี่ใช่นะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปพูดเลย ไปพี่น้องเคย อันนี้เป็นท่าท่าเรือเพิ่นเนาะจ้ะ แดดคักคักเลยพี่น้องตอนนี้บ่าย บ่ายสอง พี่น้อง เพิ่นก็มักแดดกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนอยู่นอร์เวย์แบบว่าหนาวก็อยากเห็นแดดเทียบมาพอแดดแต่กับฮ้อนพี่น้อง <laughs> มนุษย์เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มนุษย์ มันก็เป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง มองนี่ก็สีโอเคเนาะสีซูมเบิ่งเพิ่นค่ะ นี่พี่น้อง ต้นไม้หลายค่ะ ท่าเรือท่าเรือ แม่น้ำกว้างมากเลยพี่น้องเลย ผ้ายาง ติมกระบอกหูจักผักเนาะพี่น้องเนาะ งามงามจ้ะ นะคะ ก็เป็นสะพานขาม พี่น้อง เออแดดแดดบดกับไข่แน่พี่น้องจ๋า มึง เอ่อ เพิ่นจังไหน อากาศยังก็ไม่ฮ้อนค่ะพี่น้องยามมื้อแลงมา มันจะเย็นเนาะจันเนาะเย็นจังไหนว่าที่เย็นแบบสบายสบายคือจังอ่า บ้านเฮาอากาศอันหนาหนาวนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นอันนี้เลยค่ะเพิ่นกะ โอเคนะจ๊ะเบิ่งนก นก เออติ๋มเห็นเป็ดพี่น้อง มันลอยมาว่างั้น แล้วอันเห็นติ๋มมันกลับไปทางพุ่น <laughs> เป็ด กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองนะพี่น้องเนาะร้องเพลงนะ นะคะ บ้านเมืองเพิ่นก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่มาเห็นแล้วก็ อัด วิดีโอ เนาะจ้ะพี่น้องเอ๋ย ก่อนจะกลับนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะก็เลยอัดคลิปมาให้เบิ่งจ้ะ สวยไหมคะ พี่น้องวนกลับมามองเก่าบางท้องฟ้าเพิ่น เพิ่นก็มานั่งตากแดดกัน ความชอบเนาะจ้ะ พี่น้องนก นกตัวนี้น้อย เห็นน้ำติ๋มบ่ มันเร็วเร็วเลยจ้ะ ค่ะ ไปพุ่นแล้วพี่น้อง อุดมสมบูรณ์จ้ะบ้านเพิ่นจ้ะ ดอกควันตีนโต งาม ดอกใหญ่พร้อมพี่น้องจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็ขอจบ จบคลิปตรงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์น้ำในเด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และที่บอเมนต์นะจ๊ะพี่น้องจ้า โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ